5 บาท <laughs> เออปลาทูตัวตั้ง20-30 บาทดิพี่ปลาทูเออ ไม่ถ้าไม่ได้เติมเน็ตก็ไม่ได้เจอกันเนี่ยนะ เราก็ต้องขอบคุณพี่ยูขอบคุณ ทุกเครือข่ายดิเออ งั้นเราก็ไม่เจอกันนะไม่รู้จักกันตรงนี้เขาเรียกว่า รถไฟสายแรกของประเทศไทยนะคะ ค่าสร้างเป็น กี่ล้านก็ไม่รู้อ่ะเออ แต่ตอนนี้ คนที่ขออนุมัติเนี่ยก็อยู่ยังไม่เผาเลยมั้ง ขอบคุณนะคะถึงบ้านแล้วป้าพร ขอบคุณทุกท่านนะคะเดินทางโดย ปลอดภัยนะคะปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพ เรียกใครอ่ะ จำปี เรียกเรียกเรียก โอ้ยขับกันเร็วๆทั้งนั้นเลย จำปี เฮียไปเลยเหรอ โอเค เฮียไปทำงานเลยข้าวก็ไม่กิน เฮียไปทำงานเลย มุงหลังคาดิไปยิงน็อตให้เขาอ่ะเฮียตกนั่งร้าน หยุดไปหลายวัน อ่ะดูกล้องไปก่อนเด้อ เออลืมถามอ่ะ เขาจะซื้อหลอดไฟอ่ะ ไปซะแล้ว โอ้ ลืมถาม เขาจะซื้อหลอดไฟ อ่ะแล้วกุญแจ เฮ้ย กุญแจดิ แจไม่มีอ่ะเข้าบ้านไงอ่ะ ก็มี ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน น้องเอ๋ย เข้าบ้าน <laughs> เย้ เข้าบ้านเข้าบ้าน เจ๊ระวังรถไฟชนกันดิเอารถไฟที่ไหนอะ อ๋อ หน้าบ้านไอ้ที่เขาสร้างนั่นเหรอ โอ้สมัยรัชกาลที่6มั้ง สมัยรัชกาลที่6นะ ดูกล้องนี้ก่อนดิ อยู่ห้องนี้ก่อนดิอย่าติงคิงไปไหนเนี่ย อันนี้ร้านขายดอกไม้ เขาขายดอกไม้ด้วยพ่อพร จินตลามาแล้ว มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ ต้มแล้วนะน้ำเก๊กฮวย เขาสั่งเมื่อวาน400ขวดดิ400ขวด40ขวด400บาท40ขวด400บาท เมื่อวานนี้ ถึงร้านแล้วคุณตุ้ย แต่เจ๊หงยังไม่ลง ให้ดูกล้องห้องนี้ก่อนนี่เฮียขายกล้องติดกล้องวงจรดิ ห้องนี้ตอนนั้นซื้อไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวนี้มันแพง ซื้อมา30น่าจะ30ปีได้แล้วมั้งห้องเนี้ย มาหลังบ้านดิ ตามมา นี่คือ เห็นแต่แว่นตาดิ นกตัวไหนร้องไง วีดวีดดิ
ตัวดำๆ
ตัวเล็กนะ
ดำขาวอะ ตัวดำๆขาวอะ
นี่นึ่งอะไรอ่ะ สังขยาเหรอ
เปียก
เผือกอันนี้ควรเผือกอีกแล้วเสือกเรื่องชาวบ้านอีกแล้ว
เผือก
นึ่งเผือกนะจ๊ะไม่ได้เสือกเรื่องใครนะจ๊ะ น้องจ๊ะ
อะไรอะ ว่าโทรศัพท์อีกแล้ว ฮะ
ฮะ
ว่าโทรศัพท์อีกแล้ว
ไหวโทรศัพท์อีก